สวัสดีครับ วันนี้โค้ชเอส เมเจอร์นะครับ จะมานำเสนอรูปแบบการแทงลูกติดชิ่งนะครับ หรือว่าการเลาะชิ่งนะฮะ รูปแบบนี้นะครับ จะแนะนำในการแทงจุด control บนลูกขาวนะครับ โดยที่ไม่ต้อง side นะครับ ว่าแทงจุดไหนถึงจะได้กินดำนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ในแบบพื้นฐานตรงนี้นะครับ ว่าจะต้องซ้อมยังไงนะครับ คอยชมครับ ครับ เดี๋ยวเราจะลองดูแบบแรกก่อนนะครับ ในการแทงจุด A นะครับ จะแทงเลาะชิ่งนะครับ ดูนะครับ ว่าเราแทงจุด A เนี่ย ขาวเขาจะได้กินดำไหม คอยชมนะครับครับ อันดับแรกในการแทงจุด A นะครับ จะไม่แนะนำเพราะว่า หนึ่ง การแทงออกไปแล้วเนี่ย ขาวเขาจะวิ่งไวมาก องศาที่เขาตกไปแล้วเนี่ย ตามมุมกระทบเนี่ย เขาจะวิ่งออกมาติดชิ่ง เพราะฉะนั้นในการแทงดำช็อตต่อไปนั้นก็จะยากขึ้นแล้ว เพราะว่า หนึ่ง ระยะขาวไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะติดชิ่ง เพราะงั้นโอกาสที่มันจะผิดพลาดในการแทงดำก็มีสูงนะครับ เดี๋ยวลองดูเคสต่อไปนะครับ ว่าแทงจุดไหนครับผม ครับ เคสต่อไปนี้นะครับ คือเคสที่สองนะครับ ในการแทงจุด C นะครับ เราลองมาดูว่าพอหลังจากเราเลาะชิ่งลงไปแล้วเนี่ย ขาวจะวิ่งไปอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ คอยชมนะครับเห็นไหมฮะ การแทงจุด A กับจุด C แทบจะไม่ต่างกันเลย เพราะฉะนั้นระยะในการที่เขาแทงออกมาเนี่ย ลูก ลูกขาวที่เขาออกไปเนี่ย จะไปในลักษณะแนวเดียวกันเลย คือจะไปแถวแนวชิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำให้แทงช็อตต่อไปเนี่ยยากนะครับผม เพราะฉะนั้นสองหลักแล้วเนี่ย หลักที่หนึ่งกับหลักที่สองไปแล้วเนี่ย แทงไปแล้วเนี่ย ลูกเขาจะมีลักษณะติดชิ่ง อันนี้ไม่สมควรใช้นะฮะ เราลองมาดูวิธีที่ว่าแทงเลาะชิ่งโดยที่ไม่ไซส์นะครับ ในการแทงกินดำนะฮะ เลาะชิ่งและกินดำในระยะนี้เนี่ย ใช้จุดไหนที่ว่ามันจะโอเคนะครับผม เดี๋ยวลองดูเคสต่อไปนะครับ ครับ ในเคสที่สามนี้นะฮะ จะเป็นการใช้จุด control ใช้จุดต่ำนะครับ หรือแทงจุดสกรูนะฮะ อ่า key shot ลูกนี้นะครับ ในการแทงลูกนี้จะไม่ได้ใช้ความเร็วนะครับ ลักษณะการแทงดึงและดันยาวๆออกไป ขาวเขาก็จะแทงไปปุ๊บกระทบกระแดงเสร็จเนี่ยปุ๊บเขาก็จะตีเส้นขึ้นมา กินดำโดยที่เราไม่ต้องไซส์เลยนะครับ ส่งคิวช้า แล้วก็ส่งคิวยาวนะครับ ไม่ต้องส่งคิวเร็วนะครับ คอยชมนะครับ เห็นไหมฮะ ส่งใช้จุดต่ำ ส่งคิวยาวนะครับ ไม่ต้องส่งคิวเร็วนะฮะ ขาวพอเขากระทบชิ่งขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะแค่จะตีเส้นออกมาได้ดำง่ายๆเลย ไม่ ไม่ต้องแทงเข้าไปติดชิ่งเหมือนในเคสที่หนึ่งและเคสที่สองนะครับ ตรงนี้นะฮะ เอาไปซ้อมกันนะครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับ ดีครับ